สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเมนูเด็ดๆทำกินง่ายๆ จากแม็คโครมาฝากเพื่อนๆ อีกเช่นเคยครับ เนื้อตุ๋นแบบสำเร็จรูปนะครับนี่ อันนี้ซื้อมาจากแม็คโครนะครับ ราคาก็ถุงหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ นี่ อันนี้แน่นอนที่สุด เดี๋ยวให้ลูกผมชิมก่อน
อร่อย
เป็นไงน้ำซุปอร่อย
หมูอันลึกๆอะมันมักจะอร่อย
มันไม่ใช่หมูมันเป็นเนื้อวัว
เหมือนกันแหละ อ่ามัน
อืม อันนี้นะถ้ามี น้ำจิ้มหน่อยนะพริกป่งพริกป่นนะโหเด็ดเลย เป็นไงบ้างเนื้อ
อร่อย
ไม่เหนียว เหนียวไหม
มากมาก
อืมหนึบหนึบ